สวัสดีครับ มาพบกันในคลิปแนวทางฮั่งเส็งภาคเช้านะครับประจำวันอังคารที่ 9 พฤษภาคมนะครับ สำหรับฮั่งเส็งเช้านี้ก็มารุ้นกันนะครับ เปิดที่ลบครับ 21390 ครับ 21390 เปิดเรียงนะครับ ระวังให้ดีครับ ระวังเบิ้ลครับ ใครชอบเล่นเบิ้ลลองพิจารณาดูนะครับสำหรับเช้านี้เด่นสุดที่ผมจับได้ชอบอะไรเอ่ย ชอบตัวเปิดนี่ครับ ชอบ 3 ครับ และคิดว่า 3 น่าจะมากับ 0 นะครับ อย่างไรเลขที่ผมวางถ้าถูกใจท่านนะครับตามครับ ถ้าไม่ชอบผ่านครับ และถ้ามีโฆษณาครับในแต่ละคลิปรบกวนดูให้ผมด้วยครับ เช้านี้เด่นสุดที่จับได้ชอบ 3 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 3 นะครับ 2 3 คู่ที่เล็งไว้ก็จะมี 2380 ครับ 2380 7330 8320 104 ครับ 423 473 483 480 430 แล้วก็ 420 ครับสำหรับฮั่งเส็งภาคเช้า 11 โมงไม่เกิน 10 นาทีรู้ผลนะครับ ก็เดี๋ยวช่วยรุ้นครับ ยังไงก็พิจารณาดีๆก่อนที่จะตามครับ